สวัสดีทุกคนครับ ผม Sudo ในคลิปนี้จะเป็นการสรุปข้อมูล Wicked Insight Showcase ครั้งที่ 2 ซึ่งเป็นการพูดถึงอัปเดตของเกม No Rest for the Wicked เมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2025 จากทาง Moon Studio บริษัทผู้พัฒนาเกมนี้ เนื้อหาจะเป็นยังไง เชิญรับชมได้เลยครับ เริ่มต้นเลยคุณโทมัส มาเลอร์ CEO และคุณกานาดีโคล Co-founder Director ของ Moon Studio ได้อธิบายเหตุผลที่ตัวเกมอัปเดตล่าช้า หลังจากตัวเกมอัปเดตครั้งล่าสุดก็คือ The Crucible เมื่อตั้งแต่กรกฎาคม 2024 เนื่องจากว่า Publisher ที่ถือลิขสิทธิ์การจำหน่ายเกมนี้อยู่ ซึ่งก็คือ Private Division ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ Take-Two Interactive อีกที ทีนี้ทาง Take-Two Interactive ก็ได้ตัดสินใจที่จะขาย Private Division ออกไป ทาง Moon Studio ก็ได้ใช้โอกาสนี้ในการเข้าซื้อสิทธิ์ในการจัดจำหน่ายเกม คืนจาก Private Division ซึ่งกระบวนการนี้ก็ใช้เวลาพอสมควร ตอนนี้เรื่องของการซื้อลิขสิทธิ์กลับคืนมาก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว เรียกได้ว่าตอนนี้ No Rest for the Wicked ก็เป็นเกมที่อินดี้เต็มตัว โดยทิศทางของเกมก็ไม่ต้องขึ้นอยู่กับคนนอกอีกต่อไปแล้ว และตอนนี้อัปเดตใหม่ของเกมตัวล่าสุดเรียกว่า The Breach ที่กำลังจะมาถึงในวันที่ 30 เมษายน 2025 นี้ ซึ่งก็จะมีคอนเทนต์เพิ่มขึ้นในแทบจะทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องเพิ่มเติม แผนที่ใหม่ ศัตรูใหม่ บอสตัวใหม่ รวมไปถึงอาวุธประเภทใหม่ด้วย ในการที่จะเข้าเล่นในส่วนของ Content The Breach ได้ เราต้องทำการเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นนะครับ โดยตัวละครเก่าของเราจะเข้าไปอยู่ใน Legacy Build เนื้อเรื่องจะต่อจากเนื้อเรื่องล่าสุดที่เราเล่นกันไปถึง ตอนที่เอลส์เวิร์ดกลับมาที่ซาคราเมนต์แล้วก็ได้เรียกโอเดสซาซึ่งเป็นลูกสาวออกจากคุกที่เธอถูกขังไว้
Take the upper passage out, then leave by the northwest gate.
What are you doing?
Guard Bennett often sleeps on duty, and the ramparts above him will be unmanned. Head north to Irmgard and Marin, or west to the Glades. Anywhere but here.
So that's it then.
You have to go.
และมาทางฝั่งของมาดิเกลเซลีน
I'm incredibly excited about this new chapter in our campaign,
และเหล่า ทหารแนวหน้าของเธอ ที่ซึ่งกำลังหาทางปลด ปล่อย เมืองเคเลน
but we don't want to spoil everything just yet.
เมืองที่สาบสูญ แผนที่ใหม่อย่างโรแลนด์เมโดทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของซัครา
Once
เมนต์ที่เหล่านักล่าของซัคราเมนต์ใช้เป็นที่หาอาหารและเสบียง
used by Sacrament's gather
แต่ตอนนี้ถูกยึดครองโดยพวกที่ถูกเรียกว่า Harvester ส่วนทางตะวันตกเฉียงเหนือของซัคราเมนต์
in a secret mission.
You'll find yourself
จะเป็นที่ตั้งของมารินวูดที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นป่าที่สง่างาม
once majestic Woods.
แต่ก็ต้องมาอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่ เนื่องจาก The Blight ได้ครอบงำไปทั้งผืนป่า และในแผนที่นี้เราจะได้เจอกับศัตรูกลุ่มใหม่ที่เรียก
Recently, the Marin Woods have been befallen by the
ว่าบาลักทอ ซึ่งในกลางป่า มารินวูดเราก็จะได้เจอกับหมู่บ้านมารินวิลเลจอันแสนสงบ
halfway through Marin Woods,
เรียกได้ว่าเป็นอีกเมืองที่เราสามารถซื้อของตีเกราะตีดาบได้
peaceful
แล้วก็จะเป็นที่ปรากฏตัวครั้งแรกของตัวละครสำคัญอีกคนหนึ่ง เธอก็คือเอิมการ์ดแม่ทูนหัวของโอเดสซ่านั่นเอง
I remember when my mother used to sing me to sleep. You did too. Same lullaby.
Will I see you there? All of us at one table again?
I'm not welcome in Sacrament.
จะมีอาวุธใหม่ 2 ชนิด และมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการเล่นอาวุธเดิม 1 ชนิด
White
Gauntlet หรือสนับมือ
take your
ก็จะเป็นอาวุธระยะประชิดใส่ทั้ง
enormous
2 มือ แล้วยังมีท่าพิเศษเช่น suplex แล้วก็ dropkick Wand หรือคาถามือเดียว ซึ่งสามารถใช้โจมตีระยะใกล้ได้
Cold
แล้วก็จะมี skill สายเวทติดมาด้วย
ice instead of major balance passing
Shield หรือ โล่ อันนี้เป็นอาวุธเดิมแต่มีการเปลี่ยน mechanic ใหม่
that quite a lot of
โดยจะไม่เสีย stamina ตอนยกโล่กันเหมือนแต่ก่อนแล้ว แต่จะใช้ระบบ Poise และ Stagger เข้ามาแทน ศัตรูตัวกิ๊กกี้ตามทางจะเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะ ครับ
Keep you on your toes
Wormwood Wretches
ninja
ใช้ขวานมือเดียวเป็นอาวุธ Limseed Archer นักธนูโจมตีระยะไกล
wave, keep your distance and counter
Lust Reaver ใช้ดาบคู่เล่มใหญ่
opening.
Corpse Treader ใช้อาวุธเป็นใบเลื่อยกลม แล้วร่างกายส่วนล่างก็จะคล้ายๆงู แต่มีมือที่ปลายหางตัวนี้ผมว่าน่าจะเดือดอยู่นะครับ
Study his keep a
Stalking Jay
call in reinforcements.
เป็นคนที่มีปีกคล้ายนก ใช้กระบองเป็นอาวุธ แล้วมันยังสามารถเรียกพวกมาเป็นกำลังเสริมได้อีกด้วย ตัวสุดท้ายเป็นศัตรูจำพวกคนคล้ายนกตัวใหญ่
Spells
ซึ่งในคลิปไม่ได้มีการพูดถึงชื่อนะ ครับ
Since learned how to
เรื่องบอสตัวใหม่ทางผู้พัฒนาบอกแค่ว่ามี แต่ว่ายังไม่อยาก spoil อะไรมาก แต่จากภาพ trailer เนี่ย ผมเห็นตัวที่คาดว่าจะเป็นบอสอยู่ 2 ตัวนะครับ ตัวแรกอันนี้เหมือนจะมาเป็นแพ็คคู่นะครับ จะมีตัวที่รูปร่างเหมือนคนที่คล้ายๆ
Obviously,
จะมีหนอนออกจากหัว
bosses for
แล้วตรงมือไปถึงช่วงแขนฉีกออกจากกัน แล้วก็มีฟันอยู่ด้วยคล้ายๆ กับเป็นปาก แล้วด้านหลังของมันก็จะมีสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ที่มีกรงเล็บยาว แล้วก็ส่วนหัวจะมีตาอยู่รอบๆ ตัวที่ 2 เหมือนจะเป็นสัตว์สี่ขา หัวเป็นกะโหลกกวาง ทางนี้ก็เป็นการคาดเดาของผมนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูกันในเกมจริงอีกที ทางผู้พัฒนาต้องการที่จะทำให้เกมสามารถเล่นซ้ำได้หลังจบเนื้อเรื่อง ก็เลยทำระบบหนึ่งขึ้นมา เป็นระบบที่ว่า The Pestilence สามารถเข้าครอบคลุมได้ทุกพื้นที่ของ Isola Sacra ศัตรูในแผนที่ที่ถูกครอบคลุมก็จะแตกต่างจากเดิมที่เราเคยเจอ เมื่อชนะศัตรูพวกนี้แล้ว เราจะได้ของที่เรียกว่า Thorn Resource ซึ่งหน้าที่ของมันก็คือเอาไปเผาที่ไฟตรงไหนก็ได้ แล้วศัตรูในบริเวณนั้นก็จะเก่งขึ้น ท้าทายขึ้น แล้วก็จะ drop ของที่ดีขึ้นไปด้วย พอเคลียร์ศัตรูในพื้นที่จนหมดแล้วศัตรูระดับบอสก็จะออกมาให้เราสู้ ถ้าชนะบอสได้ พื้นที่นั้นก็จะถูกชำระล้างแล้วกลับเป็นปกติอีกครั้ง มีการปรับปรุงเรื่องการ drop ไอเทมสวมใส่ใหม่ โดยคิดจากเลเวลของพื้นที่ เลเวลของศัตรู และเลเวลของผู้เล่น การ Enchantment มีการปรับใหม่ ถ้าไอเทมอันไหนที่ Enchantment ไม่ครบ จะสามารถเอา Fallen Ember ไปเติม Enchantment ได้ หรือถ้า Enchantment ไหนเราไม่ชอบ เราก็ใช้ Fallen Ember ไป reroll ใหม่ได้เช่นกัน แต่ก็อย่าลืมว่า Fallen Ember ก็เอาไว้ใช้ Respec ตัวละครด้วยเช่นกันนะครับ Rarity ของอาวุธใหม่ Masterwork ไอเทมที่จะเป็น Masterwork ได้ ก็คือจะเริ่มต้นจากไอเทมธรรมดาหรือ Common ที่ใส่ gem จนเต็ม ก็จะกลายเป็นไอเทมระดับ Masterwork โดยในอัปเดตครั้งนี้ gem แต่ละชนิดก็จะมีบอกหมดเลยว่า ถ้าเอาไปใส่ของชิ้นไหนจะได้คุณสมบัติอะไรเพิ่มเติมมาในของชิ้นนั้น เพิ่มเติม Hardcore Mode ตอนสร้างตัวละคร ถ้าตัวละคร Hardcore ตาย ตัวละครนั้นก็จะกลับมาเป็นตัวละครแบบ Non Hardcore ซึ่งก็ยังไม่ได้มีการพูดถึงว่าการเล่นตัวละคร Hardcore จะมีอะไรพิเศษให้ในตอนนี้ เปลี่ยน mechanic การกินอาหารเติมเลือดระหว่างสู้ใหม่ จากแต่เดิมที่เรากินอาหารเติมเลือดแล้วต้องรอ cooldown เสร็จถึงจะกินใหม่ได้ เปลี่ยนเป็นเราสามารถกินได้โดยไม่ต้องรอ cooldown แต่จำกัดจำนวนครั้งในการกินในแต่ละรอบที่เราต่อสู้อยู่แทน ซึ่งจำนวนครั้งเนี่ยเราสามารถไปอัปเกรดได้ที่ The Watcher โดยใช้ Plague Ichor ในการอัปเกรด มีการเพิ่ม stack ของไอเทมขึ้นมาเป็น stack ละ 99 และมีการปรับปรุงเรื่องการเรียงไอเทมในหีบเก็บของ มีการเพิ่ม Whisper Stone ที่สามารถตั้งไว้ในบ้านได้ เอาไว้วาร์ปไป Whisper อื่นได้เพื่อความสะดวก ในส่วนของการอัปเกรดเมืองกับ Danos ที่ต้องใช้เวลานานในการอัปเกรด ก็มีการเพิ่มหัวข้อ Danos Worker โดยใช้ของพวกอาหารเป็นการแลกเปลี่ยนเพื่อทำให้การอัปเกรดเมืองครั้งต่อๆไปเร็วขึ้น โดยทั้งหมดนี้เรายังสามารถส่ง feedback จากการเล่นกลับไปหา Moon Studio ได้ตลอดนะครับ ทางผู้พัฒนาได้บอกด้วยว่าได้มีการปรับปรุง Performance ไปเยอะมาก แล้วก็มีการแก้ไขตัวเกมไปทั้งหมด 11,000 รายการ นับตั้งแต่ Update The Crucible ถ้าใครตามข่าวเกมนี้มาตั้งแต่ต้น จะเห็นว่า roadmap ที่เขาวางไว้ก็คือ Co-op จะมาก่อน The Breach แต่มาตอนนี้ได้มีการเปลี่ยนแผนโดยเอา The Breach ขึ้นมาก่อน เขาให้เหตุผลว่าอยากจะให้มีคอนเทนต์ที่มากพอที่จะทำให้เล่น Co-op กันได้แบบไม่เบื่อ และเขาก็ยืนยันว่าอัปเดตครั้งถัดไปจะเป็นอัปเดต Co-op แน่นอน และก็ได้มีการพูดถึงอัปเดตครั้งถัดไปที่ถัดจากอัปเดต Co-op ด้วยนะครับว่าจะเป็นอัปเดตที่จะขยายขนาดของ Sacrament ปรับปรุงระบบบ้าน เพิ่มระบบทำฟาร์ม และขยาย Crucible รวมไปถึงมีเนื้อเรื่องใหม่ quest ใหม่ และบอสตัวใหม่ ข้อมูลทั้งหมดที่ผมสรุปมาก็จะมีเท่านี้นะครับ ใครที่รออัปเดตเกมนี้อยู่คอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้กันด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ